อ๋อนิบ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 โอ้ยนิบนิบ
คนละซอยครับ ชอบเตะทีมตัวเดียวกันเนี่ย
สวัสดีครับ วันนี้นะครับแม็กฟิชชิ่งนะครับ ก็ได้มีโอกาสมา แถวสันกลางนะครับ หรือว่าสันกำแพงนะครับ ระวังแยกหลุย จะเข้าในเมืองนะครับผม ตอนนี้เราไม่ได้มาตกปลาครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาตกกุ้งนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่บ่อตกกุ้งนะครับ เชอใบนะครับผม ที่เนี่ยจะมีบริการอย่างพ้องอ่าภายในเนี่ยให้บริการอย่างพ้องนะครับ พอดีวันนี้ผม นัดกับเพื่อนๆไว้ครับ พอดีเพื่อนอูนะฮะมาจากจังหวัดลำปางมาเยี่ยมแม็กฟิชชิ่งที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับผมแล้วทีนี้ อยากจะมาตกกุ้งแหมมีเวลาสัก สองสาม ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับ เข้าไปดูบรรยากาศภายในนะครับว่า บ่อตกกุ้งเชอใบเนี่ย ให้บริการอย่างห้อง บรรยากาศภายในเป็นยังไงนะครับ มีกุ้งวันนี้ได้ข่าวว่าปล่อยกุ้งอยู่ห้ากิโลนะครับโอ้โหปกติจะสี่กิโลวันนี้ปล่อยห้ากิโลแล้วครับผม ไปเลยครับ ไปหาเพื่อนอู นะครับตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่บรรยากาศของบ่อตกกุ้งนะครับ เชอใบนะครับ ตอนนี้ก็เจอเพื่อนอูกำลังมานะ เดี๋ยวไปหาเพื่อน นี่นะครับ ผมก็อยู่ที่บ่อเชอใบนะครับ อยู่กับพี่เล็กครับผมสวัสดีคร
สวัสดีคัรับพี่
บ เปิดมานานยังครับ
เปิดมาได้ประมาณสักเดือนเข้าเดือนที่เจ็ดแล้วครับ
อ๋อ
ชั่วโมงละหนึ่งร้อยนะครับ
อืม
แล้วก็เหยื่อฟรี
ครับ
แล้วก็ใช้หัวเชื้อได้
อ
ครับ ตามมาตืรฐานทั่วไปครับ
ม อ๋อละ
เหยื่อทางบ่อจัดให้เท่านั้น
ของของทางบ่ออ๋อ
เป็นบ่ายสองจนถึงเที่ยงคืนครับ
ครับ อ๋อบ่ายสองเที่ยงคืน
ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เลยครับ
อ๋อ
มีทุกอย่างครับ อาหารเครื่องดื่มมีทุกอย่าง
อ๋อ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์อย่างวันพระใหญ่วัน
อ๋อ
เข้าพรรษาออกพรรษาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับครับครับ
คืองดขายเครื่องดื่มงดอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะเราก็มีวันหยุด
ครับผม
แต่จริงๆแล้วบ่อเราเปิดทุกวันครับมาตัวเปล่ามีคันเบ็ดให้
ครับผม ครับ
มีอุปกรณ์ให้พร้อมครับ
อ๋อ
มีผ้ามีกระดาษเหมือนที่เห็นเห็นกันนี้นะครับ
อ๋อ ครับผม
ทุกท่านบางคนถ้าเตรียมมาเองก็เรามีเหยื่อให้อยู่แล้วครับ ทางบ่อ
อืม อ่าถ้าสมมุติว่า ผมไม่เป็นเลยอย่างเงี้ยแต่ผมอยากจะมาศึกษาครั้งแรก
มีการแนะนำให้ครับ
อ๋อ
ไม่ต้องห่วง
เออ
น้องๆทุกคนผมเทรนมาเรียบร้อยรับรองครับ
ครับ อ๋อพนักงานที่นี่
ช่าง พนักงานที่นี่เป็นทุกอย่าง
เป็นเทรนเนอร์ให้ด้วย อ๋อครับผม
ใช่ครับ
โอ้โหเยี่ยมเลย
สอนตกกุ้ง สอนตัดเหยื่อสอนวัดกุ้งชั่งทุ่นเองด้วยครับ
อื ม อ๋อ ละเอียดเยอะ
ครับ
จริงๆนะผมเนี่ยตกปลามาก่อน แต่กุ้งเนี่ยเป็นครั้งแรก
ใช่
และนอกเหนือจากที่ว่าเป็นบ่อกุ้งเงี้ยถ้าเกิดมีจัดงานเลี้ยงสัมมนาก็ติดต่อได้ครับ
ถ้าเกิดใครจะมา
เดี๋ยวผมจะติดเบอร์โทรไว้ข้างล่างนะครับ ข้างล่าง ข้างล่างปิ๊กนะครับผม
ได้ครับ ศูนย์แปดห้า นะครับ
อ๋อครับผม
เจ็ดสองแปด แปดศูนย์สองเจ็ด นะครับ
อ๋อครับผม
เจ้าของจริงก็สิริชัยจักสุตาพี่ชัยนะครับเรียกเซอร์ไบนี่แหละครับ
ครับ อ๋อคุณสิริชัยใช่ไหมอ๋อพี่ชัยครับ อ๋อเจอใบ
<laughs> ฉายานะครับ
อ๋อครับผม <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนเข้าไปชมบรรยากาศภายในนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างเกมยังหรือว่าจะมากินกุ้งเลยก็ได้
อ้าวได้ได้ครับเรามีให้ครับเผาฟรีแก๊สเรามีให้ฟรี
อยากกินกุ้งนะครับมีบริการเผานะ อ๋อครับผม
ถ้าต้องการจะเผาเองหรือว่ายังไงได้เลยครับเราฟรีครับไม่ชาร์จเพิ่ม
อ๋อ ครับ อืม ใช่ครับโอ้เยี่ยมเลยครับวันนี้ก็ขอบพระคุณมากครับเดี๋ยวจะขอเยี่ยมชมขออนุญาตถ่ายตรงนี้นะครับผม
ได้ครับยินดีต้อนรับ
ครับผมตอนนี้เดี๋ยวพี่เขาจะพาเข้าไปดูบ่อพักกุ้งนะครับผมข้างในนั่นนะ
กุ้งเป็นนะครับ
ครับ
ถ้าไซส์มาตรฐานนะครับ สักสิบหก สิบเจ็ดหรือสิบแปดตัวโลนะครับเราก็จะ ขายในราคาห้าร้อยบาทครับ
อืม
พิเศษครับ ที่อื่นขายหกเจ็ดร้อยเราไม่ขายครับแต่ถ้าเป็นไซส์ใหญ่เลยเราคัดให้นะครับเราจะเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ สักสิบสองตัวโลเราคิดหกร้อยบาท ครับบางทีเราจะมีเน้นลูกค้าชอบแบบอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวผมจับให้ดู อ้วนๆอย่างเงี้ย ดูครับ ใหญ่ๆอย่างนี้คือลูกค้าชอบแบบ ใหญ่ๆเลยเราก็จะคัดให้ แต่ถ้าเป็นมาตรฐานอย่างบ่อพักอย่างบ่อพักของเรานะครับ ก็คือการปล่อยกุ้งเราจะไม่เอากุ้งใหม่ปล่อยนะครับเราจะพักไว้ก่อนสองวันแล้วเราจะปล่อยให้ลูกค้าตก กุ้งจะกินดีมากเลยครับครึ่งชั่วโมงปล่อยหนึ่งครั้งครับ หนึ่งชั่วโมงสองครั้งครั้งละ ครึ่งชั่วโมงปล่อยหนึ่งกิโล หนึ่งชั่วโมงรวมแล้วเป็นสองกิโลครับรองพื้นสี่กิโลทุกวันจนถึงปิดร้านเลยครับเที่ยงคืนครับโมงหนึ่ง
โอ้ถ้าสมมุติว่าชั่วโมงหนึ่งมันมีลูกค้าอยู่ สองท่านอย่างเงี้ย
ปล่อยเหมือนเดิมครับปล่อยเหมือนเดิมครับ
ก็ปล่อยเหมือนเดิมนะฮะ ไม่ได้กักไม่ได้อะไรสักอย่างนะ
ปลาเดียวก็ปล่อยเหมือนเดิมครับไม่มีกั๊กครับบ่อเรารับประกัน
โอ้ อ๋อ สามมุมสามอ๋อสามช่วงเลยนะ
สามช่วงเลยครับเน้นๆ
กุ้งเกี่ยวนะครับ
หัวเชื้อทางร้านนะครับ
อ๋อของทางร้าน
มีสูตรหลายผสมนะเนี่ยมีตับหมูเนื้อปลา แล้วก็หัวใจไก่มีส่วนผสม กลิ่นมันจะฉุนติดนาน
หอมครับสำหรับคนที่ว่า อ่า เอฟ ซี กุ้งเผานะครับพลาดมาได้เลยครับ หอมเยี่ยม เอาละครับ ตอนนี้ก็มาถึงเวลา สำคัญแล้วครับนี่ครับผม กุ้งเผา นะครับถึงเวลาที่เขาต้องมาชิมแล้วครับนะครับกับน้ำจิ้มสามรสซีฟู้ด กินมัน นี่ครับ ตัวใหญ่ๆกล้ามโตๆนะครับผม อืม อืม แต่กุ้งนี่ชอบกินหัวก่อนนะครับ <laughs> มันมาอยู่ที่หัว เนี่ยเพื่อนๆ หัวกุ้ง สำคัญนะ พวกก็ยังมีเกมเออการเล่น คือทุกๆครึ่งชั่วโมงหรือทุกชั่วโมงนะครับถ้าได้กุ้งมาตัวแรกอ่ะเราก็จะเอาไปจ้างเราก็จะเอาเลขเลขท้ายมันก่อนเอาเอาเอาเลขท้ายมันก่อนเลขท้ายอ่ะเอาห้า นะครับ อืม สวรรค์ชัดๆนะครับ สวรรค์ชัดๆเนี่ยครับ สำหรับสาวกกุ้งเผานะครับ คือ บอกว่าอย่างแบบอู้นะครับ นะครับสวรรค์ตรงนี้ครับนะครับ นะครับ อืม อืม อย่าเป็นน้ำลายไหลนะยังเหลือหลายตัวอยู่เดี๋ยวผมกินเพื่อ <laughs> อืม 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 ครับ คือกินหัวก่อนอันดับแรกแล้วเขาก็มากินลำตัวที่หลัง นะครับ อันนั้นปล่อยมาจอมไปด้วยเอากินอย่างเดียว <laughs> เขาผ่านนั้นเรื่องจอม <laughs> ปล่อยให้มันตกไป เดี๋ยวเรากินรอ ใช้มือนะครับ สุดยอด นะครับ อืม เหมาะแต่แต่นะครับล้ำขนาด สุดยอดแล้วครับผมนะครับ บอกว่าช่วงโควิดนี้ช่วงโควิดเนี่ยนะครับบางทีก็เหมือน เหมือนกับ อยู่ในนรกอ่ะแต่ตอนนี้ผมเหมือนได้ขึ้นสวรรค์แล้วตอนนี้ <laughs> นะครับ อืม เนี่ย แต่ผมชอบหัวมันนะ หัวมีความมันความฉ่ำมีน้ำธรรมชาติอยู่ในหัว หัวกุ้งนะครับ คือเนื้อเนี่ยมันจะกรุบๆนะครับมันจะมีความกรุบกรอบครับแต่ผมชอบหัวเพราะว่ามันจะมี ความหอมความฉ่ำ อืม สวรรค์อยู่ตรงนี้ไม่ต้องไปไหนชั้นจกชั้นเจ็ดนะครับสวรรค์อยู่บนโต๊ะนี้แล้วครับผมนะ <laughs> นะครับโอเค อืม นะครับ อืม ไปจิ้มก็ลำนะเนี่ยมันก็หวานนะเนี่ย คือเป็น คือ มีความสดนะครับ คือเขากินนี่หูเลยอย่างผมเนี่ยอาชีพเก่าผมก็คือเป็นกุ๊กเป็นเชฟมาก่อนครับ คือกินแล้วจะหูเลยนะครับ ว่ามีความสดของกรุบกรอบ
เอาไปเล่นป่าไอ้กุ้ง ใต้ศูนย์ จุดศูนย์ตอนนี้
ศูนย์ และเราจะได้รางวัลหรือว่าเกมกติกาตรงนี้พอ
เดี๋ยวมีมีคูปองให้ตกถ้าลงคูปอง
อันนี้คือมาได้แล้วนะครับ มันต้องเป็นต้องเป็นเลขศูนย์เนาะอ๋อคือตะเกีย โอ้โอ้นิบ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 โอ้ โอ้นิบนิบ โอ้นิบนิบนิบ เดี๋ยวเลยโอ้เดี๋ยวโอ้ นี่ครับ หลังจากที่เขา เขา เขาตกมาได้ปุ๊บนะครับ ที่เนี่ยถ้าเกิดลงท้ายด้วยศูนย์นะถ้าลงท้ายด้วยศูนย์เนี่ยจะได้อย่างไรครับ มีมีมีกิจกรรมอย่างคือ
ถ้าหมดชั่วโมงได้จับรางวัลเจ้า
อ๋อต้องลงท้ายด้วยศูนย์แต่อันนี้ตะเกียห้าหกนะห้าหกก็หมดทีเดียวเราตัวใหม่ตัวน้อยเดียวได้หนีบแหงใบแหงบอด
ตัวกุ้งนะครับวางเก้านะครับตกขึ้นมาได้นะครับ ช่างเอารางวัลเลขศูนย์นะครับ ห้าสองนะครับ เท่านั้นนะครับ ครับโดนเตะหล่นไปแล้วนะครับ ขอรับที่สองร้อยบาทเท่านั้นนะครับกุ้งตัวนี้นะครับ
ฝากหัวเชื้อสับกุ้งไว้ด้วยครับผม
สี่ร้อยบาทนะครับกุ้งตัวนี้นะครับ ขาไม่ครบไม่มีกล้ามนะครับส่วนคู่ก็สี่ร้อยบาท
นี่มาด้วยกันแต่คนคนละซอยเนาะ
คนละซอยครับ คนอื่นมาเตะนะครับมาชอบเตะทีมตัวเดียวกันเนี่ย
อุ้ยหมด คู่ อ่ะ
นะ
คู่ คู่
ดูที่จอนะคะ ห้าสองค่ะ คู่นะคะ
ในเขตสันกำแพงนะครับผมที่บ่อตกกุ้งนะครับเชอใบนะครับถ้าเกิดใครได้ผ่านไปผ่านมาแถวนี้นะครับแวะได้นะครับที่นี่ก็เข้ามาจากถนนลักนะครับบักไก่แต่นะครับชั่วโมงละหนึ่งร้อยบาทนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่บ่ายสองบ่ายถึงกลางคืนดึกแล้วนะครับผมทีนี้เดี๋ยวเบอร์โทรผมจะฝากไว้ข้างล่างครับสำหรับคลิปหน้า ผมจะพาเพื่อนไปแอลที่ไหนแหมก็ฝากกดติดตามข้างบนนี้นะครับผมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมแม็กฟิชชิ่งแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ